คุณไม่จำเป็นต้องศึกษากฎแรงดึงดูด คุณไม่จำเป็นต้องศึกษาไอ้ manifestation บ้าๆบอๆเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องไปศึกษาพวกนั้นเลย เพราะคุณดึงดูดเป็นอยู่แล้ว เพราะคุณ manifest เป็นอยู่แล้ว คุณ manifest เป็นทุกวินาทีนะ ตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน เพราะสิ่งที่คุณเจอเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดี คุณ manifest เข้ามาทั้งสิ้น คุณ manifest ทุกวินาที ไม่มีวินาทีไหนที่มีเหตุการณ์เจอกับคุณโดยบังเอิญทำไมวันนี้คุณโดนเจ้านายด่าทำไมรายได้คุณอยู่เท่านี้ทำไมคุณเจอคู่ครองคนนี้ คุณเจอแฟนคนนี้ทำไมคุณเจอคนนี้ทิ้ง เจอคนนี้เข้ามาทำให้คุณเสียใจทำไมคุณต้องเจอคนนี้เข้ามาโกง ทุกอย่างคุณ manifest ทั้งสิ้น คุณไม่มีทางได้อะไรที่ขัดแย้งกับ vibration ของคุณในขณะแปลว่าคุณ manifest ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยว่าคุณอายุ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ กี่สิบปีก็แล้วแต่เนี่ยคุณ manifest แต่ทำไมคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณไม่เปลี่ยนรู้ไหมเพราะคุณ manifest ชีวิตแบบเดิมเข้ามา คุณ manifest ชีวิตแบบเดิมคุณ manifest นะเหมือนคุณดูหนังอะแต่ดูหนังแผ่นเดิมดูหนังเรื่องเดิมชีวิตคุณมันก็เลยเป็นแบบเดิมแบบเดิมสังเกตไหมว่าในแต่ละปีรายได้ของคุณบวกลบไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์มันจะแกว่งๆเงี้ยต่อให้คุณมีรายได้อะไรที่ตูมเข้ามานะเดี๋ยวต้องมีรายจ่ายเกิดขึ้นผมว่าคุณได้โบนัสตูมเหมือนได้ถูกหวยได้อะไรตูมเดี๋ยวมันจะมีรายจ่ายที่เข้ามาเลยเพื่อให้ค่าเฉลี่ยมันกลับมาเท่าเดิมเสมอเพราะกฎจักรวาลกฎนี้มัน balance กันเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมี vibration ขนาดไหนคุณไม่มีทางได้สิ่งที่เกินจาก vibration คุณฉะนั้นไอ้กฎแรงดึงดูดต่างๆคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปรู้วิธีเพราะคุณทำเป็นอยู่แล้วแต่สิ่งที่คุณต้องศึกษาคือทำยังไงคุณถึงสามารถ manifest หรือใช้มันเพื่อให้สร้างในสิ่งที่คุณต้องการไอ้สร้างอะสร้างได้แต่จะสร้างให้เป็นไปตามสิ่งที่คุณต้องการเพราะอะไรเพราะว่ากฎแรงดึงดูดบอกว่าคุณจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการแต่คุณจะได้ในสิ่งที่ vibration ของคุณเป็นคุณเนี่ยต้องการบ้านทุกคนต้องการบ้านใหญ่ๆทุกคนต้องการรวยทุกคนต้องการรถหรูๆทุกคนต้องการเงินเยอะๆทุกคนต้องการสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนต้องการครอบครัวที่ดีทุกคนต้องการธุรกิจการงานที่ดีทุกคนต้องการให้ไปไหนมีแต่คนรักทุกคนต้องการให้ถ้าเกิดทำโซเชียลก็มีแต่คนชื่นชอบมีแต่คนติดตามธุรกิจดีทุกอย่างรุ่งชีวิต smooth ถูกไหมทุกคนต้องการอย่างนี้นี่คือต้องการแต่คำถามคือทำไมคุณไม่ได้ล่ะก็ไอ้ vibration ของคุณมันเป็นไปตามนี้หรือเปล่าไงถ้ามันไม่เป็นไปตามนี้คุณก็ได้ตาม vibration คุณจะไม่ได้สิ่งที่คุณต้องการคุณจะได้ในสิ่งที่คุณเป็นเป็นคืออะไร vibration ที่คุณเป็นในขณะนั้นที่เขาไปเรียนเรียนกันเนี่ยเขาเรียนกันอยู่ที่ว่าเขาจะทำให้ vibration ที่เขาต้องการที่เขาอยากได้เนี่ยให้เป็น vibration เท่านั้นให้ดึงดูดสิ่งเหล่านั้นมาหรือเปล่ามันเหมือนกับกฎแรงโน้มถ่วงเนี่ยผมปล่อยช้อนยังไงช้อนก็ต้องตกนี่คือกฎแรงโน้มถ่วงต่อให้คุณไม่เรียนเรื่องกฎแรงโน้มถ่วงมันก็ปล่อยช้อนมันก็ต้องตกถูกไหมปล่อยส้อมปล่อยช้อนมันก็ตกอยู่แล้วนี่คือกฎแรงโน้มถ่วงแต่คำถามว่าที่คุณเรียนคือคุณจะปล่อยมันยังไงให้มันเป็นไปตามที่คุณต้องการอันเนี้ยคุณต้องเรียนนี่แหละคนถึงเรียนกฎแรงดึงดูดไงคือทักษะการดึงดูดคุณเป็นอยู่แล้วแต่คุณแค่ยังไม่สามารถดึงดูดได้สิ่งที่ต้องการคุณดึงดูดชีวิตแบบเดิมๆเข้ามากี่ปีแล้วนั่นแหละครับคือสิ่งที่คุณจำเป็นต้องเรียนว่าทำไงถึงจะสามารถ manifest อย่างตั้งใจได้ไม่ได้ manifest ตามแค่ธรรมชาติหรือค่า default ที่คุณเกิดมาแบบนั้นนี่คือวิธีที่เขาใช้เปลี่ยนชีวิต ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ทั้งด้านด้านการขายการตลาดธุรกิจและจิตใจคุณสามารถกด subscribe YouTube ช่อง Coach Bank Supakit ได้เลยครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่คุณจะได้ไม่พลาดและรู้ข้อมูลก่อนใครครับ